สวัสดีครับปั้มนะครับ IFBB Men'physique Pro นะครับ วันนี้ปั้มพามาช้อปปิ้งที่แมคโครนะครับว่า 1 อาทิตย์ปั้มกินอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หมดไปเนี่ยอาทิตย์หนึ่งราคาประมาณกี่บาท ก็เดี๋ยวไปดูกันพาไปช้อปปิ้งกันวันนี้ อันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับสำหรับ 5 วัน ปั้มกินเป็นเนื้อ แดงโคขุนแล้วก็เนื้อหั่นเต๋า 5 วันแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อไก่กันอีกที่หนึ่งเพราะว่าที่นี่ไม่มีไก่เป็นแพ็คขายนะครับ ก็จะตกวันละ600 กรัม เป็นเนื้อวัว300แล้วก็เนื้อไก่300นะที่ปั้มกินต่อวัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง ว่าจะเหลือไก่ให้เราซื้อไหมนะครับโอเคครับอันนี้ เราอาจจะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นไก่นะวีคนี้แต่ว่าราคามันก็จะดีดขึ้นมา อีกประมาณ2 เท่าตัว ถ้าเป็นกุ้ง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีไซส์ที่เราต้องการหน่อยแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไปซื้อไก่เหมือนเดิม ไม่มีครับมีแต่ตัวเล็กแบบเล็กมาก โอเคซื้อไก่เหมือนเดิมแหละเดี๋ยวขับรถไปอีกที่หนึ่ง โอเคนี่นะครับแล้วก็เป็นนมแอลมอนด์สำหรับกินกับคอนเฟก เดี๋ยวเราไปดูคอนเฟกกัน นี่นะครับ ที่ต้องกิน หลังซ้อมแต่ว่าต้องกิน extra meal นะจริงๆแล้วอ่ะใครชอบจะกินแบบ คอนเฟกตัวอื่นก็ได้นะมันไม่เป็นไรเป็นขนมปังขาวก็ได้อะไรก็ได้เป็น extra meal หลังซ้อมเสร็จแต่ว่าปั๊มจะกินเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าน้ำตาลมันค่อนข้างน้อยนะ น้ำตาลน้อยมาก แล้วก็ fat น้อยมาก ก็เลยกิน โอเคครับเมื่อกี้ปั๊มหยิบอันนี้มาใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีของแถมพอดีเข็นมาเจอ ราคาเท่ากันนะครับแต่ว่า ได้กล่องข้าวด้วยก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน โอเค มันมีสีเดียวก็เอานี่แหละ สีนี้ ราคาเท่ากันนะครับแล้วก็ได้ของแถมด้วยใครมาก็ลองเข็นรถดูก่อนแล้วกันเผื่อแบบ ไปเจอตัวที่ปั้มเจอก่อนแล้วก็มาเจอตัวนี้จะได้แบบไม่เสียเที่ยวเพราะว่าจะได้ของข้าวฟรีด้วยราคาเท่ากัน โอเคครับก็อันนี้ สำหรับที่แมคโครนะครับอาหาร5วันก็มีเนื้อ5กล่อง แล้วก็นมแอลมอนด์ข้าวโอ๊ตแล้วก็คอนเฟกของปั้มนะครับก็โดนไปทั้งหมด ที่แรก 1,034 บาทนะครับก็เดี๋ยวไปต่อที่ Max Value น่าจะมีแค่ไก่แล้วก็พวกเบอร์รี่นะครับคิดว่าน่าจะไม่เกิน500ครับก็คือ5วันก็ประมาณ 1,500 นะสำหรับ นักกีฬาอาชีพที่กินนะครับประมาณนี้ครับตอนนี้นะครับปั้มก็กำลังจะขับรถไป ที่ Max Value นะครับ ก็คือที่ที่ 2 ที่เราจะไป ตามหาไก่ แล้วก็คือแหล่งโปรตีนมากมันจะมีเวย์โปรตีน ไก่ แล้วก็เนื้อวัว 3 อย่างนะครับ ภายใน 1 วัน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็จะมีข้าวขาว แล้วก็ข้าวโอ๊ต แล้วก็เป็นเมื่อกี้ครับคอนเฟลกที่เราไปซื้อกันมา ประมาณนี้ แล้วก็บลูเบอร์รี่เนี่ยป้อมจะเอามาใส่กับ ข้าวโอ๊ต add เข้าไปเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ได้ต้องการแบบ nutrition หรือว่าสารอาหารอะไรจากมันมากขนาดนั้นนะ คือแบบไม่ได้ซีเรียสว่า มันน้ำตาลเยอะไหมหรืออะไรเราแค่ต้องการ add เข้าไปเพื่อแบบให้มันมีรสชาติอร่อยขึ้นมานะครับ เพราะว่า เรื่องอาหารนะครับป้อมจะกินเป็นแบบเรียกว่าเป็น อาหารที่มีคุณภาพอยู่แล้ว อย่างเช่นมื้อหนึ่งป้อมต้องกินข้าว200ไก่200ครับก็คือพวกนี้มันเป็น main หลักที่เราต้องกินอยู่แล้ว พวกที่ add on เข้าไปอ่ะมันก็ add เข้าไปได้พวกไข่พวก ฟักทอง พวกเบอร์รี่ พวกซอส พวกอะไรต่างๆครับมัน add เข้าไปได้มันไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงที่แบบว่าใกล้แข่งขันจริงๆนะ ถ้าช่วงแบบ off season หรือว่าช่วง diet หรือว่า maintain ปกติอะไรเงี้ยมันกินได้ คนทั่วไปก็ได้ ไม่ต้องแบบเป็นนักกีฬาก็ได้ ก็คือแบบกินตามปั้มได้นะ add ได้ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่า มันไม่ได้แบบส่งผลกับร่างกายมาขนาดนั้นนี้เราอยู่ที่ Max Value แล้วนะครับ มาซื้อไก่แล้วก็บลูเบอร์รี่ แต่ว่า พอดีเจอฟักทองก็เลยซื้อไปด้วย อันนี้สำหรับ 5 วันนะครับ เพราะว่าเราใส่เป็น add เฉยๆ แล้วก็ฟักทอง ปั้มกินเวลาที่แบบรู้สึกหิว เพราะว่ามันไม่มี carb carb มันน้อยมาก ไม่ใช่ไม่มี carb แต่ว่า แบบ100 กรัมได้แค่6 กรัมอย่างเงี้ยคือแบบแม่งน้อยมาก กินได้ นี่นะครับไก่ ก็ 5 กล่อง ก็กินกับเนื้ออย่างละครึ่งไก่300 กรัม เนื้อ300 กรัมนะครับ ก็เป็น600 กรัมต่อวัน เนื้อสัตว์ของปั้มนะ ปั้มจะซื้อ 5 วันที เพราะว่าเก็บไว้นานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณนี้ 5 วัน เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินอีกนะ แต่ว่าของหลักๆก็คือหมดแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ไก่กับเบอร์รี่ที่เรามาตามหา มีอ๋อแอลมอนด์ ไป ตั้มจะกินเป็นแอลมอนด์อบเกลือนะครับ กินได้ไม่ต้องกลัวเกลือนะ ไม่ต้องกลัวโซเดียมปรุงได้ปกติอาหาร ห้ามขาดเกลือ
อ้าวทำไมแอบซื้อขนมอย่างเงี้ยล่ะครับ
อันนี้ไม่กินเวลาหิวอะครับ เพราะว่า มัน ไม่มีไขมัน แล้วก็ carb ต่ำนะครับ แค่10 กรัม 10 กรัมนี่แบบ ประมาณข้าว3 คำเองกินเป็นขนมได้นะพวกนี้ถ้าใครจะกินขนม เป็น snack ได้ครับ สองห่อพอเดี๋ยวจะติดมีขนมเยอะเกิน ไม่มีอะไรสำหรับเรา ก็ รายการ ตามนี้ที่ที่สองเราหมดไปทั้งหมด 671 บาท ก็เท่ากับวันนี้ซื้อของไป 1,600นะครับสำหรับ 5 วัน โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการช้อปปิ้งของปั้มนะครับ ก็พามาดู 5 วันก็ซื้อประมาณนี้ ไก่เนื้อ เบอร์รี่ข้าวโอ๊ตคอนเฟกนมแอลมอนด์แล้วก็ถั่วแอลมอนด์นะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบ แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากติดตาม IG IFBB Men'physique Pro คนนี้ด้วยนะครับ Puwanat Putoya นะครับ แล้วก็จะพาไปทำอะไรใหม่ๆ มีคอนเทนต์อะไรมาใหม่ๆ เดี๋ยวก็ ไปถ่ายแล้วก็พาไปดูกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้บ๊ายบาย